ติ่งกรี๊ดแตกเชียร์ ฑิฆัมพรลงภาพแฟนไฮโซคุกเข่าต่อหน้า-เหลียวหาแหวนใหญ่ เรียกได้ว่าช่วงนี้เหล่าคู่รักคนดังเนี่ยก็มีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานกันหลายคู่เลยทีเดียวค่ะ ตัวอย่างเช่น หมาก-คิม แดน แพตตี้ โน้ต แพท ที่ดีกรีของแต่ละคู่เนี่ยก็คือหวานไม่แพ้กันเลย และคู่ล่าสุดเนี่ยที่ทำเอาสะดุ้งกันไปทั้ง IG เลยล่ะค่ะ ก็คือคู่ของเชียร์ ฑิฆัมพรกับหวานใจไฮโซบิ๊ก ที่สาวเชียร์นั้นได้ลงรูปภาพหนุ่มบิ๊กนั้นคุกเข่าต่อหน้า ซึ่งงานนี้แฟนๆเนี่ยมีกรี๊ดกันเลยล่ะค่ะ มองหากล่องแหวนในมือของหนุ่มบิ๊กกันใหญ่ แต่พอดูภาพดีๆและอ่านแคปชั่นของสาวเชียร์แล้วถึงกับร้องอ้าวกันเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่ขอแต่งงาน เป็นการขอผูกเชือกรองเท้าซะงั้น ยังไงแฟนคลับก็รอข่าวดีของคู่นี้กันต่อไปนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ